ถามแบบตรงๆอีกครั้งรู้แหละว่าคงถูกถามและตอบไปเยอะแล้วรู้สึกยังไงที่เห็นคำร้องเมื่อวานนี้6กรณีที่คุณธีรยุทธไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญครับ
ก็ได้อ่าน ทุกข้อความนะครับที่ยื่นหัวข้อทั้ง6ข้อนะฮะ เราเองก็ที่แรกก็ตื่นเต้นนะครับวันก่อนหน้านี้ก็ตื่นเต้นว่าจะมีเรื่องอะไรที่ทำให้เราเซอร์ไพรส์ได้ หรือที่ทำให้เราตกอกตกใจได้นะครับแต่หลังจากที่มีการแถลงเวลาประมาณ 10:30 น.อะไรนะฮะ ก็ได้ดูทั้ง6หัวข้อแล้วก็ไม่ได้ทำให้เกิดความวิตกกังวลอะไรเลยครับ
ครับคือส่วนตัวคุณวิสุทธิ์ไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไรเลยไม่ตกใจอะไรเลย
ไม่มีความวิตก ไม่มีครับและนี่นั่งอยู่ในสภาด้วยกันทั้งหมดสสก็ไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้นะครับในพรรคเพื่อไทย มีแต่สสกังวลเรื่องน้ำท่วมที่ภาคเหนือเชียงรายพะเยาแพร่น่านแล้วก็ ตลอดจนสุโขทัยนะครับเชียงใหม่ลำพูนเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องจะไปหาทางให้รัฐบาลเยียวยาแก้ไขปัญหานี้อย่างไรโดยเฉพาะดินโคลนที่ถมในบ้านบางหมู่บ้านเนี่ยยังขนออกไม่หมด เรากังวลกันเรื่องนี้แต่เรื่องที่ร้องมาทั้ง6ประเด็นนี้ดูแล้วก็ไม่มีอะไรน่าจะเป็นเรื่องน่ากังวลนะครับ อย่างเช่นกรณีว่าท่านทักษิณสั่งการเนี่ยครับว่าสั่งการเนี่ยคงไม่ใช่จะออกมาจากง่ายๆมันน่าจะออกมาจากค่ายทหารนะครับสั่งการเนี่ยมันไม่ใช่ฮะเราก็อ่านดูหัวข้อว่าสั่งการอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็ไม่เชื่อว่าท่านทักษิณมาสั่งการ ให้พรรคเพื่อไทยขับพรรค พลังประชารัฐออกไม่มีฮะเพราะถ้าไปดูรายงานการประชุมที่พรรคได้ว่าวันที่จะ พรรคเราไม่รับเนี่ยเนื่องจากสมาชิกก็คือสสทั้งหมดมีการอภิปรายในพรรคนะฮะก่อนจะตัดสินใจเนี่ยก็มีการอภิปรายกันก็มีการบรรยายการบันทึกการประชุมไม่เรียบร้อยครับว่าใครพูดอะไรหลายเรื่องหลายอย่างสุดท้ายมีมติของสก็คือไม่รับพลังประชารัฐไม่ใช่ท่านทักษิณสั่งให้ไม่รับ ไม่มีครับไม่มีใครมาสั่งนะครับแต่ว่าพวกเราเห็นว่าพฤติกรรมที่ทำมาเนี่ยมันไม่ถูกต้องหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็ทำอะไรแบบนี้เบื้องหลังเพราะฉะนั้นเราก็เลยตัดสินใจว่าไม่รับนะครับเป็นมตินะฮะไม่ใช่ท่านทักษิณสั่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นเห็นว่ามีข้อหนึ่งที่ว่าประเด็นท่านทักษิณสั่งให้ไม่รับให้ขับพรรคพลังประชารัฐออกไม่ใช่ครับอันนี้เราประเด็นนี้ชัดเจนได้ว่าเราไม่ได้กังวลถึงประเด็นนั้นนะฮะแล้วก็ไม่มีใครมาสั่ง และอีกประเด็นหนึ่งที่ว่าอะไรนะครับร่วมมือกับ ฮุนเซนเนี่ยผมว่าท่านทักษิณกับท่านฮุนเซนเนี่ยรู้จักกันมาเท่าที่ผมอยู่ในสภาตั้งแต่ยุคแรกๆที่เกิดจลาจลขึ้นในประเทศกัมพูชาแล้วก็ท่านทักษิณเอาเครื่องบินไปรับและช่วยคนไทยกลับมาอะไรเงี้ยฮะก็เป็นความเด็ดขาดแต่ว่า ในการที่เป็นมิตรประเทศแล้วรู้จักมักคุ้นกันเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่ในนั้นผมอ่านดูก็เหมือนกับว่าท่านทักษิณได้ยกแผ่นดินไทยให้กัมพูชาบางส่วนนี่ผมว่ามันตลกนะครับ ผมเชื่อมั่นว่าไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าไปยกตรงไหนให้กัมพูชาให้มีผลประโยชน์เหนือไทย และผมก็ไม่เชื่อว่าคนไทยคนไหนที่จะทำอย่างนั้นในประเทศนี้ ก็ไม่น่ากังวลในประเด็นนี้นะครับ ส่วนประเด็นที่พูดถึงว่าร่วมมือ กับพรรค ประชาชน ในการแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องเรียนว่า ในฐานะที่สสฝ่ายรัฐบาลเนี่ยในเมื่อพรรคประชาชนเขายื่นแก้รัฐธรรมนูญหลายมาตรา ในทางกฎหมายเนี่ย ของพรรคของสภาเนี่ยในเมื่อฝ่ายค้านยื่นเสนอกฎหมายแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตรานะครับ เราเนี่ยในฐานะที่เป็นวิปรัฐบาลฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเราก็ต้องยื่นกฎหมายประกบ ทุกครั้งนะครับไม่ว่ากฎหมายเรื่องอะไรที่ฝ่ายค้านยื่นไปเนี่ยฝ่ายรัฐบาลเราถ้ายังไม่ทำเนี่ยเขายื่นไปแล้วไม่ใช่พิจารณากฎหมายเขาด้านเดียว เราก็เห็นว่าพรรคพลังประชาชนเนี่ยพรรคประชาชนเนี่ยเขาใช้คำว่า ยกเลิกหมวดจริยธรรมทั้งหมด เราก็ยื่นประกบของเราเนี่ยไม่ได้ยกเลิกหมวดจริยธรรม ก็ประกบกันไปอันนี้ไม่ใช่ความร่วมมือนะครับข้อมูลทั้งสองอย่างนั้นไม่ตรงกันเลย เพราะนั้นที่ไปเขียนว่าร่วมมือกันนะฮะเพื่อจะแก้รัฐธรรมนูญหลายมาตราแล้วก็ แก้หมวดจริยธรรมไม่ใช่ครับหลักฐานมันมีอยู่ที่สภาครับไปขอดูได้เพราะนั้นก็ไม่ใช่ความร่วมมือเพราะนั้น ความเห็นต่างทางการเสนอกฎหมายในสภาเนี่ยเมื่อฝ่ายค้านยื่นมาในฝ่ายรัฐบาลก็ประกบของเขาเนี่ยตัดหมวดจริยธรรมเราบอกเราคงหมวดจริยธรรมผมว่าไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็ไม่มีครับไม่ทำให้เรากังวลเลยครับ ผมยังจำไม่ได้มี5-6 ประเด็นมีประเด็นไหนที่ผมยังไม่ได้พูดบ้างครับ
ครับจริงๆประเด็นใหญ่ๆก็หมดแล้วหลักๆเนี่ยประเด็นเรื่องของคุณทักษิณกรณีหนึ่งเลยคุณทักษิณเนี่ยนะครับสั่งการให้พรรคเพื่อไทยใช้อำนาจในฐานะรัฐบาลทำให้ตัวเองเนี่ยนะครับไปอยู่โรงพยาบาลชั้น 14 แทนที่จะอยู่ในเรือนจำ
อันนี้ผมขอตอบเลยนะครับ
ครับ
ผมเองเนี่ยเห็นท่านทักษิณเข้ามาในสมัยรัฐบาลประยุทธ์นะครับ แล้วก็รัฐบาลประยุทธ์นะครับส่งท่านทักษิณไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจ ใช่ไหมครับณเวลานั้นต้องไปดูข้อเท็จจริงว่าประชาธิปัตย์เพื่อไทยเป็นรัฐบาลณขณะนั้นเราเป็นฝ่ายค้านนะครับ แปลว่าท่านเข้ามาในช่วงที่รัฐบาลท่านประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี มีท่านวิษณุเครืองามเป็นคนดูแลเรื่องกฎหมายเรื่องจัดการเรื่องพวกนี้ดูแลกรมราชทัณฑ์อยู่นะครับเพราะฉะนั้นว่าท่านทักษิณไปสั่งเนี่ยคงสั่งไม่ได้สั่งประยุทธ์นี่คงไม่ใช่อ่ะ ไปสั่งท่านวิษณุนี่ผมว่ายิ่งไปใหญ่เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็ไม่มีข้อเท็จจริงใช่ไหมเรามาเนี่ยท่านได้อยู่โรงพยาบาลตำรวจแล้วตอนเรามาเป็นรัฐบาล ท่านไม่ได้อยู่ที่กรมราชทัณฑ์เพราะฉะนั้นมันไปดูด้วยหลักฐานอะไรต่างๆในเวลาจะร้องอะไรผมก็อยากให้มันมีข้อเท็จจริงนะครับมันก็จะได้ตื่นเต้นบ้างนะครับแล้วมีอีกประเด็นหนึ่งที่พูดว่าอะไรเงี้ยว่าท่านทักษิณ ไปพูดถึงนโยบายต่างๆเนี่ย ผมก็ขอชี้แจงว่า ท่านนายกทักษิณ
เวที ของเนชั่น
เป็นอดีตนายก
Dinner Talk
เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีนะฮะและไปที่ไหนท่านก็พูดถึงเรื่องต่างๆเนี่ยทั่วไป และนโยบายที่ท่านพูดวันนั้นก็ไม่ได้บางอย่างอาจจะตรงกับของพรรค ของรัฐบาลแพทองธารบางอย่างก็ไม่ได้ตรงทั้งหมด ดังนั้นไม่ใช่ว่าสั่งการว่าจะต้องให้ทำอย่างนู้นอย่างนี้แต่ว่าท่านก็เคยทำให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองได้ในยุคหนึ่งที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีทุกคนก็ยอมรับ ไม่ว่าโครงการ30 บาทรักษา ทุกที่ตอนนี้ก็ไปรักษาทุกที่แล้วนะครับไม่ใช่รักษาทุกโรคและทุกที่แล้วมันก็ตรงกันไม่ใช่ว่าท่านทักษิณพูดถึงเรื่องการปราบปรามยาเสพติดแล้วรัฐบาลต้องไม่ปราบปรามยาเสพติดนะเพราะงั้นจะไปตรงจะเป็นการเอานโยบายมาใช้หรือท่านพูดถึงเรื่องผลประโยชน์ในทางทะเลอะไรเงี้ยเราทำไม่ได้นะเพราะผิดเพราะว่า มันจะไปตรงกันอันนี้มันก็ประเทศชาติคงไปไม่ได้ความจริงเนี่ยการเป็นนักการเมืองหรือคนไทยเนี่ยต้องมองว่าเรื่องไหนที่เขาทำมาดีแล้วและเป็นประโยชน์มันสานต่อได้ครับผมว่าไม่ใช่มาครอบงำอะไร
ครับ
เพราะฉะนั้นผมยืนยันได้ว่าในฐานะที่เป็นประธานที่ประชุมสสมาตลอดฮะตั้งแต่ปี 62 เนี่ยจนปัจจุบันนี้เขาก็ยังให้ทำหน้าที่อยู่นี่อยู่ผมก็ไม่เคยได้รับคำสั่งอะไรจากท่านเลยถ้าเป็นวิปก็ไม่เคยได้รับคำสั่งจากท่านทักษิณว่าให้ทำอย่างนู้นนี้ไม่เห็นท่านมาแทรกแซงอะไรนะครับ ผมเชื่ออีกที่อยากได้รับโทรศัพท์จากท่านสักครั้งจะได้คุยด้วยแต่ไม่เห็นท่านโทรมาหาผมเลย
ครับ
นะฮะอันนี้ก็มองว่า ถ้าเรื่องไหนแล้วครับที่ครอบงำผมก็งงแต่นโยบายที่ท่านพูดเป็นทางสาธารณะเนี่ย หมายว่าถ้าใครเป็นรัฐบาลเนี่ยเอานโยบายของท่านทักษิณมาใช้เนี่ยมันผิดอ่ะ มันเป็นการครอบงำใช่ไหมฮะ ผมว่าอันไหนที่มันดีเราเลือกเอามาใช้ใครก็แล้วแต่ที่ไปพูดในฐานะที่เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีเรามี สามารถทำให้บ้านเมืองในขณะนั้นมันฟื้นคืนชีพมาได้ทำให้การปราบปรามยาเสพติดหมดไปเนี่ยวันนี้ การปราบปรามยาเสพติดก็มีรัฐบาลก็ทำอยู่แต่ว่ามันไม่แรงเหมือนยุคท่านทำชาวบ้านอยากให้ทำเหมือนในยุคท่านทักษิณด้วยซ้ำไป แต่ว่าวันนี้รัฐบาลก็ไม่ได้ทำขนาดนั้นและครอบงำตรงไหนครับผมก็ยังข้องใจว่าครอบอะไรคือประเด็นของการครอบงำใช่ไหมถ้าครอบงำมีการสั่งการในพรรคสิครับโทรมาบอกว่าท่านประธานสสอาทิตย์นี้ต้องทำเรื่องนั้นนี่ไม่มีไม่เคยได้รับ
ครับ
แต่ว่าลูกท่านเนี่ยในฐานะลูกนายกรัฐมนตรีท่านจะไปเยี่ยมพ่อท่านหรือไปพูดคุยอะไรเนี่ยเราไม่ทราบผมไม่ได้ไปด้วยก็เราก็ไม่รู้ว่าท่านบอกอะไรนายกมาไหมแนะนำอะไรนายกการทำงานอันนี้ถ้าเป็นเรื่องที่ดีผมว่ามันก็เป็นประโยชน์แต่เราก็ผมก็เชื่อว่าท่านนายกเป็นตัวของตัวเองและทำงานได้ โดยทีมที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีมีเยอะแยะคณะครม.เข้ามาจากหลายพรรค วันนี้ที่เราทำงานเนี่ยที่ว่าครอบงำรัฐบาลเนี่ยต้องพูดข้อเท็จจริงเลยนะครับว่า รัฐบาลมันหลายพรรคนะท่านเป็น10 พรรคนะวันนี้การจะครอบงำจากตรงไหนล่ะครับ
ครับ
ใช่ไหมคณะรัฐมนตรีก็มาจากหลายพรรคมันไม่ได้เป็นรัฐบาลพรรคเดียวนะครับ อันนี้ต้องยืนยันและชี้แจงข้อเท็จจริงก่อน